มากลางก็เจอทะเล ไปเขาชะเมาก็เจอเขา มีทั้งทะเลมีทั้งเขามีเราด้วยได้ป่ะเนี่ย
สวัสดีครับ มันจะสัมภาษณ์ยังไงเสียงดังนิดเดียว
เดี๋ยวเสียงจะหายเป็นพัก
อ๋อเหรอได้เหรอ
เดี๋ยวตอนลงมาแล้วมันจะไม่ได้พี่
ๆไม่ต้องตกใจ
อ่ะเอาเลยครับ
คนคนจะลุมเปิดแล้วครับฮัลโหลหนึ่งสองสาม
หัวหน้าพูดทุกวัน อาจจะเอ๊ะพูดอะไร
คุณพิธาครับการ
เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไม่พร้อมเลย
เราเตรียมเตรียมวิซีและน้ำเปล่าให้หัวหน้าด้วยแต่
ระวังกล้องนะ
เอาหนึ่งหนึ่ง
ก่อนที่จะไปเจอหัวหน้า
พร้อมกันยัง
ตอนนี้มาเจอผู้สมัครของเราก่อนครับ
เดี๋ยว
พิธามากับ
พี่โยครับ
สื่อสื่อก็ต้องสัมภาษณ์ปราศัยก็ต้องขึ้น
อ่าโอเคเดี๋ยวรอหัวหน้าสัมภาษณ์อยู่
อ่าสัมภาษณ์อยู่อ่าพี่เพชรพูดไปก่อน
เดี๋ยวเราจะได้เจอแล้ว
กลับมาของคุณทักษิณเนี่ยแสดง
วันนี้
ครับ
ว่า
นะครับเราจะได้เจอกับคนที่เราอยากจะให้
การจัดตั้งรัฐบาลมันจะสำเร็จลุล่วงหรือว่ามันเป็นแผนหรือว่าอะไรฮะก้าวไกลมีประเมิน
ก็
เป็น
ได้บ้างครับ
ส่วนตัวผมก็คิดว่าไม่เกี่ยวกันนะครับการกลับมาของคุณทักษิณก็เป็นสิทธิของพลเมืองที่
นายก รัฐมนตรี คนที่สามสิบของประเทศไทย เราเจอแต่คณะรัฐมนตรีเห็นไหมตอนนี้เราเห็นกันแล้วนะว่ามีรายชื่อคณะรัฐมนตรีออกมาแล้ว
ชอบธรรมที่จะเข้าสู่กระบวนการอย่าง บริสุทธิ์ยุติธรรมซึ่งก็หมายถึงผู้ลี้ภัยทั้งหมดทางการเมืองก็ควรที่จะได้รับสิทธิเช่นเดียวกัน
ออกมาแล้วเราได้คนหน้าเดิมๆเราได้พ่อค้าแป้งมัน
การที่จะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่ง
เราได้คนที่มีคดีติดตัวมาเป็นรัฐมนตรี
ก็หวังว่าจะได้เป็น นายกที่ประชาชนได้รับการยอมรับก็คงเป็นกระบวนการที่
แล้วเรา จะพัฒนาได้อย่างไร
ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันแต่ก็ขอให้นึกถึงประชาชนมากๆนึกถึงคนที่
หากเราไม่เอาคนที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน หากเราไม่เอาคนที่มุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาประเทศมาเป็นผู้นำของ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบมากกว่าเป็นเรื่องของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ
เราประเมินไหมคะว่าทำไมเขาต้องกลับวันที่ยี่สิบสองด้วยอะค่ะ
ประเทศในกระทรวงทบวงกรมต่างๆแต่เราจะใช้โควต้าของการที่
ก็ไม่ได้ประเมินอะไรครับไม่ได้ประเมินครับ
คิดว่ายี่สิบสองนี้จะจบไหมครับโหวตนายกหรือว่าจะยืดเยื้อ
มีสสในมือ มากแค่ไหน
ก็ยัง
กันอีก
แล้วได้กระทรวงอะไร
ยังไม่ได้ไม่ได้ติดตามเท่าไหร่นะครับก็คงต้องดูเพราะว่าก็ได้ติดตามจากทางข่าวไม่ต่างจากพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนนะครับว่า
พรรคก้าวไกลครับเราต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถตอนที่ผมเข้ามาในพรรค หลายคนบอกว่าเฮ้ย
ในเรื่องของสภาล่าง
เนี่ย
นะครับรวบรวมเสียงสามร้อยสิบสี่
เดี๋ยวพี่เพชรนะเป็นดาราคนรู้จักเดี๋ยวพอได้เป็นรัฐบาลพี่เพชรต้องเป็นได้เป็นรัฐมนตรีแน่ๆเลย
แล้วก็ยังต้องรอทางวุฒิสภาอยู่ดีนะครับก็คงต้องรออยู่ ผมคิดว่าการเมืองตอนนี้
เรากังวล
สิ่งที่ผมบอกคือผมไม่ได้อยากเป็นรัฐมนตรีและพรรคเองก็ไม่ได้มีนโยบายที่จะให้คนที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นรัฐมนตรี
มัน มันเป็นรายวันเลยแหละ อย่างตอนที่เป็น ช่วงเวลาของผมเนี่ยก็ ทำงานกันมาเป็นเดือนๆนะครับสุดท้ายแล้ว
ในพรรคกรรมการบริหารบอกเลยว่าต่อให้คุณทำงานเก่งแค่ไหนต่อให้คุณมีชื่อเสียงโด่งดังเพียงไรถ้าคุณไม่มีความรู้ความสามารถในหน้าที่นั้นๆ
ก็ภายในวันสองวันเนี่ยมันก็มี อะไรที่ไม่คาดฝันมาก็คงต้องคอยประเมินกันเป็นช่วง ถ้าไม่เป็นชั่วโมงก็คงต้องเป็นวันนะครับ
กังวลไหมคะสำหรับการเลือกนายกวันที่ยี่สิบสองนี้ค่ะว่าจะมีการเล่นเกมอะไรยังไงในสภาอีก
เราจะไม่มีวันให้คุณขึ้นมามีตำแหน่ง ในตำแหน่งนั้นๆเด็ดขาดเพราะคนที่เป็นรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีช่วยว่าการจะต้องเป็นคนที่เชี่ยวชาญในสาขานั้นๆเพื่อผลักดันปัญหาเพื่อผลักดันนโยบายเข้ามาแก้ไขเพราะก้าวไกลเข้ามาทำพรรคการเมืองเพื่อต้องการแก้ไข
ก็ก็หวังว่าจะเป็นตามกระบวนการที่ที่ บริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็คล้ายๆกันกับ ที่เป็นช่วงเวลาของผมเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องของระบบมากกว่าเรื่องของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนโยบายใดนโยบายหนึ่ง
เห็นคุณชูวิทย์แซวว่าอีกสิบปีเป็นนายกก็ยังไม่สายเนี่ยคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ประเทศให้ไปในแนวทางที่ถูกต้องให้คนที่มีความรู้ความสามารถ
ก็ทำให้เต็มที่ตั้งแต่
ไม่ใช่เอาผู้รับเหมา
ตั้งแต่มกราที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ต่อไปข้างหน้าอีกสิบปีก็จะทำให้เต็มที่ทุกวันครับ
มาคุมกระทรวงสาธารณสุข ไม่ใช่เอาคน
ดูทิศทางของมติพรรคก้าวไกลแล้วจะงดออกเสียงหรือว่าไม่เห็นชอบให้กับพรรคเพื่อไทยอ่ะ
ที่ไม่มีความรู้ความสามารถเอาพ่อค้าแป้งมาคุมกระทรวงเกษตร
รู้สึกว่าประธานวิป
ถึงเวลาแล้วครับ
ปกรณ์วุฒิให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าว่าวันจันทร์จะมีประชุมนะ
ที่เรา จะต้องให้คนที่ถูกตัว
เท่าที่เห็นแต่ว่าผมเองก็ยังไม่ได้คุยกับเขาเลย
ถูกฝาถูกตัว
แล้วก็หาเสียงตั้งแต่เช้าก็เลย
มาดูแลกระทรวงทบวงกรมต่างๆเพื่อให้ปัญหาของพี่น้อง
ยังไม่ได้คุยกับ คุณปกรณ์วุฒิว่าจะให้ประชุมสสยังไง
แต่ทิศทางดูแล้วน่าจะเป็นไปในแนวทางไหนอะคะ
ถูกคลี่คลายไปอย่างถูกวิธีและรวดเร็วที่สุด
ก็คงไม่โหวตเห็นชอบ
วันนี้ระยองมีปัญหาอะไรบ้างครับ
ให้กับรัฐบาลที่ข้ามขั้วนะครับ
ประมงพื้นบ้านไหนใครมีปัญหาประมงพื้นบ้านบ้าง
แต่ว่าจะงดออกเสียงหรือว่าไม่เห็นชอบยังไงเดี๋ยวขอ
มีหมดทุกคน
ประชุมแล้วขอมติสสวันจันทร์ให้อีกทีหนึ่ง
ปัญหาสิ่งแวดล้อม
นะครับแต่ว่านี่ก็
ขยะมูลฝอย
ก็เห็นจากสื่อนะยังไม่ได้คุยเองภายในพรรคเห็นสื่อว่า
โรงงานอุตสาหกรรมปล่อยน้ำเสียหรือแม้แต่
ปกรณ์วุฒิประธาน วิปของพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ว่าจะมีประชุมกันวันจันทร์
ค่าครองชีพที่มันแพงขึ้น รวมถึงสวัสดิการทั่วหน้าที่วันนี้จะไม่ทั่วหน้าแล้ว
ก็น่าจะว่าวันนี้กลับแล้วกลับกลับเร็วก็น่าจะกลับเข้ากรุงเทพทัน
วันนี้ครับถึงเวลาที่ก้าวไกลจะขออาสาอีกครั้ง
ครับ โอเค
ที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้องที่จะแก้ปัญหานี้ให้เด็ด
นะครับขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ